คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะตื่นรู้ ก็ผมเรียก episode นี้นะครับว่าเป็น episode 0 เพราะว่าขอย้อนกลับไปปูพื้นของ การตื่นรู้ทั้งหมด ว่าทำไมต้องตื่นที่เราเรียนรู้มานะว่าทำไมเราต้องตื่น แทนที่เราจะทุกข์ ต่อไป แล้วกลับมา วนว่าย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 จนเหนื่อย point of exhaustion ไปก็ได้ แล้วค่อยตื่น แล้วลืมปัจจุบันขณะไป collapse เนาะ ตั้งแต่เด็กเนี่ย เรา ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ World War One World War Two หรือว่าที่เขาจะครองโลกใช่ไหมครับว่าเราไม่ใช่ center of universe เราไม่ใช่ ศูนย์กลางของจักรวาล แล้วเราก็เอาพลังงานนี้ออกไปข้างนอก เราคิดว่าพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลซึ่งก็อาจจะไม่ผิด แต่ว่าเราถูกสอนตั้งแต่เด็กเลยว่า เราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล แล้วไอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา spiral ข้างบนขวัญตอนเด็กแรกเกิดเนี่ย จากสายสะดือก็เป็น spiral แล้วก็ขวัญก็เป็น spiral แล้วลืมไปว่าถ้าเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่หลังสงครามโลกเนี่ยครับว่า คุณไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลนะ คุณเชื่ออย่างนั้นจิตใต้สำนึกคุณถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ brain wave ตั้งแต่ 1 ขวบถึง 7 ขวบ 0 ขวบถึง 7 ขวบเนี่ยมันก็จะเชื่อ แล้วโปรแกรมนั้นนะมาทำให้เราเกิดอะไรขึ้น เกิดสิ่งเรียกว่า victimization ว่าเราโทษสิ่งภายนอกหมด แล้วเราไม่รับผิดชอบข้างใน เราก็ไม่มีเขาเรียกว่าความเป็น creator mindset co-creator mindset ก็ได้ถ้าใครรักพระเจ้าหรือนับถือพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้างในข้างนอกไม่มีอยู่จริง transcend ข้างในข้างนอกหมด และท่านอยู่ทุกที่ และท่านก็คือผู้ที่รู้ผู้ที่รักไร้เงื่อนไขผ่านคุณ ถ้าเรารู้ถึงจุดนั้นแล้วครับ เราจะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายนะ การที่มนุษย์เราเดินทางมา ที่จะเป็นไขสันหลังตั้งตรงเป็นหนวดกุ้ง จากใต้ดินขึ้นไปที่หนวดกุ้งข้างบนที่เป็นที่ว่างที่ต่อม pineal gland ต่อม pituitary gland กว่าจะวิวัฒนาการมาได้ขนาดนี้ครับ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐในระดับหนึ่งในมิติหนึ่งเราพูดถึงเรื่องนี้ได้ มันไม่ผิดไม่ถูกถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรามองในมิติที่อนันต์เลยอะ เราจะบอกว่าทุกสรรพสิ่งก็ประเสริฐเหมือนกัน ใช่ yes and no ถูกไหมแต่ว่าถ้าในโลกสามมิติเนี้ยเราจะมองเห็น กระดูกสันหลังที่เป็นแนวตั้งตรงเนี้ยในหลายๆสรรพสัตว์เนี่ย แทบจะไม่มีเลย ยกเว้นคนที่เชื่อเรื่องไดโนเสาร์ ที่เขากุขึ้นมาหลอกเรา แต่ผมขอไม่ไปตรงนั้นต่อนะ หลักๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนลอง รัก พ่อแม่รักที่เขาเล่นบทบาทให้เราได้มาเจอกันตรงนี้ แล้วให้รู้ว่าเรากว่าจะมาเกิดเป็นสิ่งเนี้ยเสาอากาศที่เป็นขึ้นลง the power of now หรือว่า vertical now ที่เป็น dimension vertical หรือแนวตั้งเนี่ยไม่ง่าย แทนที่เราขดตัวอยู่ในครรภ์คุณแม่เดินสี่ขาแต่นี้เรามายืนสองขา และสยายเสาสัญญาณ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราได้กลับมาเป็น center of your U big YOU universe ที่เราเชื่อมโยงกับข้างใน ส่วนตัวผมโตมาในแบบพุทธบวชมาแล้วก็เรียนทุกอย่างมาจำได้แต่ก่อนก็คือท่องจำหมดเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ลิ้มรสประสบการณ์ตรงเท่าไหร่ยกเว้นคุณย่าเวลาพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยคุณย่าจะเอาไปนั่งสมาธิก็เลยเข้าถึงธรรม สันติภาพที่มันบรรยายไม่ถูกเหมือนที่พระเยซูสอนผมมารักและมาเชื่อ พุทธพระเจ้าพระเยซูตอนที่อยู่เข้ามหาลัยตอนที่ไม่ไหวแล้วอยากตายจริงๆแล้วจนได้มาเจอคำว่า grace มันก็เลยอ๋อ หยินกับหยาง East กับ West ก็มารวมกันได้ ก็ คราวนี้เพื่อนๆลองดูรูปนี้นะครับผมขอขอบคุณให้เครดิตกับพี่ท่านนี้นะครับที่ทำรูปนี้เป็นภาษาไทยไว้ซึ่งเขาก็เอามาจากข้ออาจจะกราฟิกนี้มันมาจากต่างประเทศก็จริงแต่ว่ามันเป็นควอนตัมฟิสิกส์ง่ายๆเลยที่เราได้แชร์กันเมื่อวันก่อนจำได้เนาะ toroidal field หรือว่า torus ที่เหมือนกับเวลาเราผ่ากลางลูกแอปเปิลน่ะมันจะมี รูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ตรงแกนกลางแอปเปิล ก็อันนี้จะเป็นสนามพลังงานหดตัวใช่ไหมที่ครูบอกไปเมื่อ episode ก่อนและด้วยความรัก ขยายตัวเหมือนนี้มันจะกลับเข้าสู่หลุมดำอันนี้จะเป็นหลุมขาว หยินกับหยางถูกไหมหรือว่าหยางกับหยินแล้วแต่เราจะมองว่าอันไหนหยางอันไหนหยินก็ได้ คราวนี้ สนามพลังที่เป็นเกราะป้องกันสิ่งต่างๆที่ทำร้ายเราได้ยากเนี่ยในที่นี้ พูดอีกแบบหนึ่งใช่เขาเป็นสนามพลังงานแต่ว่าอีกแบบหนึ่งคือเขาเป็นทำให้เรากลายเป็นที่ว่าง 99.99% ที่ว่างเมตตาและบารมีมันแผ่ออกเนี่ย เดี๋ยว episode หน้าอีกหน้านู้นนั่นแหละที่ผมจะมาสอนและบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงให้เรากลายจากตรงเนี้ยจากคนเนี้ย มาเป็นคนเนี้ยได้ หนึ่งในนั้นอย่างที่เราทำคือหยุด หายใจ spiral breath เข้าไปแล้วบอกรักปอดตัวเองเนาะ คราวนี้เราพูดถึงเรื่องมิติ ผมขอพูดศาสตร์ของตัวเลขก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพระเจ้าหรือว่าพุทธะหรือว่าจักรวาลเนี่ยที่เราเรียกผมขอเรียกพระเจ้านะเพราะผมเป็นพุทธเป็นคริสต์ที่รักพระเจ้าผมขอเรียกว่าท่านที่อยู่ทุกที่และไม่มีตัวตนทุกที่เนี่ยไม่มีตัวตนแต่ก็มีถูกไหมงงไหมหรือว่านิพพานเนวานะ ท่านอยากจะให้รู้ความลับอันนี้ก่อน เพื่อให้เราได้หลุดจากแมทริกซ์ที่เขาอยากจะเก็บหรือว่าเก็บเกี่ยว soul ให้ trap เป็นกับดักในโลกสามมิตินี้ตลอดเพื่อวนว่ายมาเพื่อชาร์จแมทริกซ์ของเขา ในการที่เราจะหลุดตรงนี้ได้นะครับมันจะต้องเอาความรู้ back to basic จริงๆตั้งแต่เริ่มที่อยู่ในครรภ์คุณแม่นะครับเราเหมือนกับคล้ายๆกับอยู่ในสภาวะที่ ไร้ตัวตนเลยก็ว่าได้ ถึงจิตเราจะเป็นผู้รู้ผู้รับรู้ว่าตอนนี้พ่อแม่ทะเลาะกันอยู่นะเก็บข้อมูลมันซึมซับมาตั้งแต่นั้นเลยจริงๆแต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะมาเป็นเซลล์แรกเซลล์เนี้ยในอสุจิกับไข่หยินกับหยางตุ้ม ระเบิดปรมาณูแล้วผสมพันธุ์กันเนี่ย เราเป็นใครก่อนหน้านั้นล่ะ คำถามนี้มันมีหลายคำตอบมากๆ ซึ่งแต่ละคำตอบก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้ที่ดูผ่านม่านตาของคนคนนั้นน่ะพระท่านนั้นหรือว่าครูคนนั้นนะครับ ได้รับประสบการณ์ตรงแบบไหน ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าก่อนหน้าที่เราจะมาเนี่ย ลึกๆแล้วที่สุดแล้วอะเราเป็นหนึ่งเดียวกับความรัก กับที่ว่างที่ไร้เงื่อนไข ที่ชอนไชเข้าไปในที่ว่างในรูจมูกในปอดทุกที่เลย แล้วที่ว่างเนี้ย มันมีและทั้งไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอากาศหรือว่าอากาศ Akashic Record คือ Memory ต่างๆเนี่ยมันมีแล้วมันไม่มีในขณะเดียวกัน งงไหม ค่อยๆไปเนาะ คราวนี้ตรงนั้นน่ะมันเป็นเลขศูนย์เลขศูนย์ในคอมพิวเตอร์ที่เรามองเห็นนะครับใช้เลขศูนย์เลขหนึ่งศูนย์คือไม่มีไฟฟ้าไม่มีพิกเซลตรงสีดำเนี่ยจะไม่มีพิกเซลและ1จะเป็นสีที่มีพิกเซลหรือว่ามีกระแสไฟฟ้าขึ้นมาเนาะ แล้วมันจะขึ้นถี่แค่ไหนให้เป็นสีอะไรก็คือแล้วแต่โปรแกรมเมอร์เขาจะทำมา ซึ่งเราไม่ต้องไปเรียนรู้มันมากก็ได้ แต่หลักๆแล้วคือเรามีทั้งสองขั้วขั้วที่ไม่มีอะไรเลย และขั้วที่ สุดโต่งและมีทุกสิ่งทุกอย่าง ลองดูนะ ผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้ความลับอันนี้ก่อน คือความไม่มีและความมี จินตนาการว่าเราขับ UFO ขับยานอวกาศก็ได้ สมมติว่าอวกาศข้างนอกโลกมีจริง สมมตินะ แล้วเราขับยานอวกาศไปในที่ที่ว่างที่อนันต์เลย เราไม่มีดวงดาวไม่มีอะไรแล้วอีกต่อไป คือเราไปตรงจุดที่มันมืดที่สุด แล้วไม่มีดาวไม่มี planet ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ถามว่าถ้าเราไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบข้างๆยานเรา เรายังขับยานนี้อยู่ไหม และยานเนี้ย เคลื่อนอยู่ไหม หรือว่ายานเนี้ยอยู่กับที่ ผมโตมาทางพุทธแนวเซนแล้วก็คริสนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้รับพลังงานเนี่ย Goosebump หรือ God Bumps ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมีคำตอบแต่มันรู้สึกถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ คราวนี้อีกหนึ่ง exercise ที่เราจะได้เรียนรู้ ขั้วที่เป็นลบศูนย์แล้วก็ขั้วที่เป็นบวกขั้วหนึ่ง เนาะ ไปด้วยกัน นั่งหลังตรงและผ่อนคลายหัวไหล่ด้วยกันนะครับ ผ่อนคลายข้อบ่าไหล่โอเค จากนี้จะยืนหรือจะนั่งก็ได้ แต่ถ้ายืนอย่าให้เป็นลมนะ อย่ากักลมนานจนเป็นลม หายใจเข้าให้ลึกยืดหลังแอน เหมือนเรามีทุกสิ่งสิ่ง หายใจเข้าเอาเงินทองเข้ามาเก็บไว้คนเดียวไม่ donate ไม่แบ่งใครเลย ค้างไว้นี่คือสู้หรือหนี extreme ขั้วที่เป็นขั้วบวกเนาะขั้วหยาง แข็งแรงเกิน หยิ่งยโสโอหังเกิน คอยืดคอหงยาวๆ หายใจออก <sighs> ไม่มีอะไรเลย อยากตาย suicidal ไม่อยากอยู่ไม่มี passion ไม่มีอะไรต่อไป หลังค่อม cat ถูกไหมหายใจเข้า cow หลังแอน cat สองขั้วมันสวิงอยู่เข้า ทั้งชีวิตเราจะเป็นกราฟอย่างเงี้ย บางคนชอบเผ็ดร้อนก็เร็วขึ้น ทั้งสุดตรงเร็วขึ้น จากนี้หายใจเข้าและค้างไว้ บรรลุธรรมผ่านขั้วบวกและหายใจออก เอาทุกอย่างออกให้หมด empty everything ไม่มีอะไรเหลือ เป็นยาจกที่ spiritual เกินไป และอยากตายค้างไว้ หายใจเข้ากลับขึ้นมาที่สายกลาง และหายใจเข้าและออกในขณะเดียวกันให้ผมหน่อย